สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อ
น้องมากกี้ชาแนล
เอาน้องไมกี้ ชาแนลด้วยเหรอคะ
หนูไม่ยังไม่ได้คลิปเลย
โอ้ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์แล้วก็ เอฟ ซี น้องไมกี้ ชาแนล นะคะ
แม็กกี้สายกินด้วยค่ะ
อัน มื้อเช้าไลฟ์สดไปเนาะหลายต่อหลายคนถามว่าพี่โอ๊ตไปไหนพี่โอ๊ตไปไหนไหนพ่อไปไหนพูดให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยสิ
มา พ่อ
พ่อไปไส
พ่อพ่อไปนอนกับอะไร
ไปนอนกับไผ
นอนกับย่า
นอนกับยาเฒ่า
นอนกับย่าเท่า
พ่อเป็นหยังคือเมียนอนกับยาเฒ่า
ของพ่อมาบอลวุ
บอกแห้งๆ เอฟ ซี บ่ได้ยินพ่อเป็นไร
พ่อพ่อจะมาก็ไม่รู้
ยังพ่อจะมาก็ไม่รู้
ถ้าพ่อมาหนูหนูก็กอดพ่อ
คิดถึงพ่อเหรอ
ใช่
คิดหาพ่อโอ๊ตบ่พ่อโอ๊ตพ่อโอ๊ตบ่ได้มาบ่หมู่บ้าน
ไม่อะ
คิดถึงพ่อโอ๊ตมากไหม
ใช่
บอกสิ
ถึง
พูดในคลิปบอกพ่อโอ๊ตบอกพ่อโอ๊ตสิคิดถึงพ่อโอ๊ตไหม
คิดถึงอยู่แต่ว่าทำไมพ่อโอ๊ตไม่มา
คิดฮอดพ่อบ่อืมเดี๋ยวพ่อก็มาดอกพ่อไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายต่อหลายคนคอมเมนต์มาถามว่าพี่โอ๊ตไปไหนพี่โอ๊ตไปไหนกะเออคือเพิ่นน่ะเพิ่นมื้อวานนี่เพิ่นกลับบ้านยายเนาะกลับบ้านย่าเฒ่าไปกินข้าวบ้านย่าเฒ่า
แต่พ้นมาแล้ว
แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นกลับมาดึกแล้วก็เลยโทรถามแม่ว่าคือบ่เห็นโอ๊ตมาแม่ก็เลยตอบว่านอนบ้านยายโอ้นโทรหาน้องภูมิน้องภูมิเป็นคนรับน้องภูมิบอกว่าพ่อนอนบ้านยายก็เลยเออก็ก็เลยก็เลยก็เลยบ่บ่โทรไปอีกก็ก็ฮู้แค่นั้นว่านอนบ้านยายแค่นั้นก็พอแล้วเราก็เป็นห่วงอยู่นะแต่เขาก็ไม่ไม่โทรมาบอกเราเลยว่านอนนู่นหรือยังไงจะมาไหมหรือยังไงหรือว่าเขาอาจจะไม่เป็นห่วงเราแล้วหรือยังไงก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องแต่ว่าเฮาอะโทรไปถามน้องภูมิแล้วโทรไปเบอร์แม่ล่ะน้องภูมิว่าพ่อนอนบ้านยายเออก็เลยก็เลยนอนมาขึ้นก็เลยให้น้องมาร์คมานอนเป็นหมู่นะคะแต่ไม่รู้ว่านางเป็นอะไรนะคะอยากฮู้กะจังถาถามนางเอาอีกที่นึงเด้อพี่น้องคือก็ก็บ่ได้ทะเลาะอิหยังกันมากมายถึงขั้นที่จะต้องแบบว่าเออบ่กลับบ้านอิหยังสินะคือบ่ฮู้ว่านางคือคนเราทุกคนเฮ็ดหยังลงไปมันก็มีเหตุผลในตัวของมันล่ะพี่น้องเนาะกะไผอยากฮู้ก็จังรอถามนางอีกที่นึงว่าเป็นหยังมื้อคืนคือบ่กลับมานอนบ้าน ไปนอนไสจั่งซี้นะเดี๋ยวถ้านางกลับมาก็จั่งเออเดี๋ยวนางถ่ายคลิปก็จั่งถามนางอีกทีหนึ่งเพราะว่าเยาก็บ่รู้คือกันว่ามื้อคืนคือบ่กลับมานอนบ้านเป็นหยังเนาะก็ทะเลาะกันบ่ถามว่าทะเลาะกันบ่ก็ก็บ่ถือว่าทะเลาะกันอิหยังมากมายดอกพี่น้องก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการทะเลาะกันอิหยังแบบว่าถึงขั้นที่ต้องบ่กลับมานอนบ้านเลยจั่งซี้นะก็ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายขนาดนั้นก็เว้ากันแค่ว่าเออกะตอนแรกว่าจะไปกินข้าวบ้านยายแล้วนางก็บอกว่าอั่นได้ยินโทรไปนางบอกว่าแม่บ่อยู่แม่อยู่หนองพอกอิหยังจักหน่อยเยาก็ได้ยินแว่วๆเยาก็เลยว่าอ๋อถ้าแม่อยู่หนองพอกก็ซั้นมื้อหน้าจั่งไปเออแล้วนางก็บอกว่าไม่อยากไปก็ไม่ไปอะไรประมาณนี้ก็บ่รู้ว่านางคิดหยังในใจนางนางคือบ่กลับมานอนบ้านเมื่อคืนนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนางอาจจะไปนอนเป็นหมู่ยายหรือเปล่าหรือจั่งใดก็บ่รู้เดี๋ยวนางกลับมาก็ค่อยโอ๊ยคือห่าวคักแท้เดี๋ยวนางกลับมาก็จั่งค่อยถามนางอีกทีหนึ่งว่าเมื่อคืนเป็นหยังคือบ่ได้กลับมานอนบ้านแล้วเป็นหยังคือบ่โทรมาบอกเยานำว่าไปนอนอยู่ไสอิหยังซี้นะแต่ว่าก็โทรถามแม่เราด้วยความเราก็เป็นห่วงเราก็เลยโทรไปถามแม่น้องภูมิเป็นคนรับว่าแม่อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำน้องภูมิว่าพ่อนอนบ้านยายเออแล้วมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งมื้อใหม่แล้วก็ยังบ่เห็นมาเนาะก็เลยเออแม่เฒ่าเป็นห่วงแม่เฒ่าเป็นห่วงว่าลูกเขยคือบ่เห็นลูกเขยมาเพิ่นก็เลยไปถามโทรไปถามถามถามแม่โอ๊ดเนาะว่าอยู่ไสแม่โอ๊ดก็เลยตอบว่าคุณย่าก็เลยบอกว่าเพิ่นตัดหญ้าตัดข้าวอยู่เดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งอีกทีว่ามื้อแลงนางจะกลับมาบ่มานอนบ้านบ่นะคะก็ค่อยถามค่อยถามนางอีกทีหนึ่งว่าเป็นหยังนางคือบ่มานอนบ้านเมื่อคืนนี้เยาก็บ่รู้คือกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะกะคุเทื่อกะเคยเคยทะเลาะกันแบบนี้อยู่กะเป็นเรื่องธรรมดาของลิ้นกับฟันของผัวกับเมียเนาะพี่น้องเนาะกะจะมีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยก็จะมีเรื่องที่แบบเว้ากันบ่ลงตัวกันบ่เข้าใจกันแหน่แต่ว่าทุกทีนางก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้แต่ว่าเมื่อวานทำไมเออกะเว้าแค่ส่ำนั้นบ่ได้ผิดอิหยังกันมากมายแต่ว่าเป็นหยังนางคือบ่กลับมานอนบ้านยังจึงค่อยถามนางอีกทีหนึ่งว่าเป็นเพราะอิหยังเราก็เป็นห่วงอยู่นะไม่ใช่ไม่เป็นห่วงเราก็เลยโทรไปถามแม่เมื่อคืนนี้แม่ก็เลยบอกว่านอนอยู่พู้นเออเราก็สำบายใจเราก็เลยเอิ้นน้องมาร์คมานอนเป็นหมู่เมื่อคืนนี้นะคะแต่ที่นางตัดสินใจที่บ่มานอนบ้านเลยเป็นเพราะอิหยังเยาก็ยังบ่รู้บ่รู้เลยว่าเจ้าของผิดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมทำไมนางถึงไม่กลับมานอนบ้านเมื่อคืนนี้นะคะมันเกิดอิหยังขึ้นมันเกิดหยังขึ้นเยาก็ยังบ่รู้เลยว่าเยาเออเยาผิดบ่ เยาผิดหม้องใดเยาเฮ็ดหยังผิดจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยเออก็ก็ก็นั่งคิดอยู่เดะว่าเจ้าของ เจ้าของแบบว่าเฮ็ดหยังผิดหลายขนาดนั้นเลยบ่ คือเขาถึงเขาถึงเครียดหรือว่าเขาถึงหยังก็บ่รู้คือกัน เขาถึงแบบว่า เออกลับบ้านไปแล้วก็นอนอยู่พู้นแล้วก็บ่โทรบอกเราเลยว่านอนอยู่ไสจั่งซั้น นู่นนี่นั่นจั่งซี้นะพี่น้องก็ ก็เราก็คิดในใจอยู่ว่าเรา ทำอะไรผิดมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ ถึง เออมันจะมีบทบทหนึ่ง ที่แบบว่าเราน่ะงอนอยู่นะ ก็เป็นตางอนเป็นตาเครียดอยู่เดะพี่น้องกับคำที่ เออ บางคำคนเว้าอาจจะเว้าออกมาโดยที่บ่ได้คิดไตร่ตรองว่าเว้าออกไปคนฟังจะ เออ มันจะบั่นทอนจิตใจคนฟังบ่อิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรนางอาจจะเว้าออกมาแบบบ่ได้คิด เพราะเพราะเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือ นางตะโกนใส่แบบว่าไม่เคยทำมาก่อนจั่งซี้นะพี่น้องคือเราก็แอบน้อยใจอยู่นะ เพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดมากมายขนาดนั้นจั่งซี้นะพี่น้องถึงขั้นที่ต้องแบบว่า เออมาตะโกนใส่กันอิหยังโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนางก็อาจจะมีเหตุผลของนางแหละ หรือว่านางอาจจะบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนางก็เลยบ่ได้โทรมาบอกว่านอนบ้านยายอิหยังซี้นะ ก็นางก็เออบ่ได้กลับบ้านค่าค่าเฮ็ดแจ่วเฮ็ดออเดอร์ยากออเดอร์หลายบางช่วงบางหั้นก็คือบ่ได้กลับบ้านไปหายายเป็นเดือนแล้วนางก็อาจจะคิดฮอดฮอดยายหรือเปล่าก็เลยอยากไปนอนเป็นหมู่ยายอิหยังซี้นะก็ไปก็ได้นะก็บ่ได้ว่าไปนอนเป็นหมู่ยายก็บ่ได้ว่า แต่ว่าก็บอกกันบ้างว่าจะไปนอนบ้านยายหรือจะมานอนกลับมานอนบ้านบ่คือเราก็ท่าฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มนางก็บ่มา <coughs> ประมาณจักทุ่มสามสองทุ่มสามทุ่ม โทรหาแม่จั่งรู้ว่านางนอนอยู่พู้น ก็เลยแบบว่าเออก็ก็นอนพู้นก็นอน ถ้านางมีอะไรในใจนางนางสบายใจเดี๋ยวนางก็คงมาเองแหละจั่งซี้นะก็ไม่โทรไปตามนะไม่บ่ตามบ่โทรนำบ่โทรบ่โทรแบบว่าบ่ได้โทรไปสั่งว่าเออต้องมาบ้านเด้อต้องกลับมานอนบ้านอิหยังซี้นะก็ไม่สิทธิคนเราเท่าเทียมกันนะคะโตๆกันหมดแล้วใครทำอะไรก็จะมีเหตุผลในส่วนของ ของส่วนที่เขาทำแหละเนาะเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ยังไม่รู้ว่านางโกรธนางงอนอะไรเราหรือเปล่าจั่งซี้นะพี่น้องแต่เราก็รู้แค่ว่านางอะไปนอนบ้านบ้านยายเมื่อคืนนี้แล้วแล้วมื้อมื้อกี้น่ะช่วงหว่างสี่ห้าโมงน่ะแม่มาแม่ตอบมาแม่ก็เลยถามว่าโอ๊ตมาแล้วบ่เยาก็เลยบอกว่ายังบ่มาแม่ก็เลยว่าโทรหาโทรหาโทรหาอั่นโทรหาแม่หญิงกันน่ะโทรหาย่าน่ะก็เลยโทรไปย่าก็เลยบอกว่าเพิ่นตัดข้าวอยู่นี่ล่ะแม่ให้เพิ่นตัดข้าวก่อนบ่รู้ว่ามื้อแลงเพิ่นจะกลับบ่นะคะก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะคะหนูคิดถึงพ่อไหมคะ
คิดถึงหนูอยากกอดพ่อ
อืม <chuckles> เดี๋ยวพ่อก็มาแหละคิดถึงไหม
คิดถึง
เดี๋ยวพ่อคงมาเนาะ
อืม
นั่นล่ะพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็เออนี่ล่ะคนอยากรู้ว่าในไลฟ์สดมื้อเช้าเนาะคนอยากรู้ว่าโอ๊ตไปไหนก็นี่ล่ะก็เลยบอกว่าเพิ่นกลับบ้านเมื่อคืนเมื่อวานเพิ่นกลับบ้านไปกินข้าวบ้านยายแม่ก็ไปเนาะค่ะตอนแรกเยาก็ว่าจะไปนำก็เลยแบบว่าเออมีเรื่องแบบว่าเรื่องแบบงอนกันเล็กน้อยก็เลยบ่ได้กลับไปกับนางจั่งซี้นะแล้วพอนางไปแล้วนางก็เลยบ่กลับบ้านก็นี่แหละทุกคนอยากรู้ก็คอยค่อยถามนางอีกทีหนึ่งว่าทำไมเมื่อคืนนางไม่กลับมานอนบ้านนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนางทำอะไรลงไปนางก็จะมีเหตุผลในส่วนของนางแหละค่อยถามกันค่อยบอกกันอีกทีหนึ่งโตๆกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวนางสบายใจนางก็จะกลับบ้านเองนะคะเราส่วนเราอยู่บ้านเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปแพ็คของรับออเดอร์ต่อไปนะคะมื้อเช้าก็แพ็คของคนเดียวประมาณสามสิบ
จ้า
สามสิบสี่สิบกว่าออเดอร์ไม่เป็นไรสู้ไหวสู้ๆนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาสบายใจเขาก็จะกลับมาเองเราไม่ตามเราไม่เราไม่โทรจิกเราไม่โทรตามเพราะว่าเขาก็จะมีเหตุผลของเขาหรือเปล่าเขาถึงไม่กลับบ้านประมาณนี้นะคะจึงใดทั้งนี้ทั้งนั้นกะเดี๋ยวนางคิดได้บ่แม่นนางคิดได้ดอกนางสบายใจเดี๋ยวนางก็จะกลับบ้านเองเนาะพี่น้องเนาะกะล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายมาเว้าให้ฟังว่านางกลับบ้านนางไปไสนางคือบ่ได้กลับมานอนบ้านเมื่อคืนนี้นะคะก็นี่แหละนางอาจจะมีเหตุผลของนางค่อยถามนางอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ้ยลูกไข่หาวโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะแล้วก็ช่อง
น้องไอกี้ชาแนลไม่ใช่โยดเยา
ค่ะตอนนี้กำลังจะไปล้างรถเนาะพี่น้องไปพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ